สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแซะนะครับ หลวงพ่อครนวัดบางแซะนะครับนี่ด้านหลังนะครับยันสวยๆด้านซ้ายนะครับ ด้านข้างนะครับ ยังมี คราบหล่อเบ้าข้างๆนี่ยังมีอยู่เลยนะครับนี่ด้านบนนะครับ สวยนะครับ ด้านหน้า ยันลึกนะครับ โคตรลึกมากยันลึกมาก นะครับ นี่ เห็นกันทุกซอกทุกมุมไปเลยนะครับให้ชม นะครับ